ลงไม่รู้จัก
อ่าครับผมนี่นะครับเราเริ่มต้นจากสี่แยกควนลังนะครับผม
อืม
จากสี่แยกควนลังไป นะครับ อ่ามุ่งหน้าไปโตนงาช้างนะครับไปทางรัตภูมิสายเก่านะครับ
อืม
อ่าครับผมเนี่ยครับตตอนนี้ ก็ขับรถมาถึงทางเข้าโตนงาช้างแล้วนะครับ
อืม
เป็นระยะทางเอ่อ เก้ากิโลเมตรนะครับผมจากสี่จากสี่แยกควนลังมานะครับเก้ากิโลเมตรนะครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมจะเลี้ยวซ้ายเข้าโตนงาช้างนะครับ
มันตรงไปรัตภูมิ
อ๋อไปเข้าอีกทางเหรอหรือ
ไม่ใช่เข้าทางนี้
อ๋อโอเค
ว่าตรงไปเป็นรัตภูมิ
อ๋อครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้ารัตภูมินะครับถ้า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 เราถ้าตรงไปก็จะไปรัตภูมิสายไป
ไม่ใช่ สายกลาง
ไปสายเก่านะครับไปไปไป
รัตภูมิกับสตูล
ไปรัตภูมิสายเก่านะครับ
อืมนี่เนี่ย
ตอนนี้เราตอนนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าโตนงาช้างนะครับ อ่านี่นะครับผม
สายตรงอาจารย์
เข้าน้ำตกโตนงาช้างนะครับผม แล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ครับเลยมัสยิดมาสองร้อยเมตรถึงไฟแดงนะครับแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายตรงจุดตรงไฟแดงนะครับ อ่า ทางเข้าเทศบาลทุ่งตำเสานะครับผม อ่านี่ครับ
นี่ตรงไป
อ่าครับผมอ่านี่ครับป้ายสีเขียวนะครับเทศบาลทุ่งตำเสานะครับ โอเค
ไปสนามกอล์ฟมันมีวังผา
อ๋อครับ ครับ นี่นะครับเราเราเข้ามา
ท่าหมอ
ทางเทศบาลทุ่งทุ่งตำเสานะครับเข้าประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ มาถึงแทงน้ำครับ เลยสะพานไปนะครับ
ก็ ทุ่ง อบตทุ่งตำเสาทางซ้ายมือ อย่างเสา
อ่า ซ้ายมือเป็นเทศบาลทุ่งตำเสานะครับ
อำเภอเมืองเทศบาลเมือง มันขึ้นเป็นเทศบาล เนี่ยเนี่ยเนี่ยระวัง
อ่าอ่าครับผม
แล้วก็มีมีเนี่ย เอประชารัฐ
อ๋อครับผม
ชุมชนประชารัฐ นะคะ
อ่านี่เป็นร้านชุมชนประชารัฐบ้านโอนะครับ
ติดกัน
ติด
แล้ว
ติดกับ
เอออบตทุ่งตำเสาอำเภอเมือง
อ้าวติดติดกับอบตทุ่งตำเสานะครับ
อะไร
อ่าครับผม อ่านี่คือเทศบาลทุ่งตำเสานะครับผม
แล้ว เนี่ย ก็เป็นอนามัยทุ่งตำเสา ถัดจากนี้ไปประมาณสักสองร้อยเมตร
อ่า ครับผม อันนี้ก็เป็น
อนามัยทุ่งตำเสา
อันนี้คือ
เนี่ย
อนามัยทุ่งตำเสานะครับผม
โรงพยาบาลส่งเสริมการ
อ่า โอเค
ทุ่งตำเสา
ครับผม ไปเรื่อยๆครับ
เนี่ยฮะ
ครับผม
ก็จะใกล้ถึงสถานที่ที่ที่ ที่ดิน
อ่า ใกล้ใกล้ถึงที่ดินแล้วนะครับผม
อ่ายังทางขวามือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางเข้า
อืม ครับ
อยู่ทางซ้าย
อ่า ครับผม
เนี่ยตรงนี้นะ
นี่นะครับ
การนี้เนี่ย
เราเลี้ยวเข้าเราเลี้ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้นะครับ
กำลังเลี้ยวเลี้ยวซ้าย อ่ะ
บ้านนายศรีนะครับ
ในบ้านนายศรีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีอีกข้างหน้าเนี่ย
อ่าครับ ตรง <coughs> ตรง ตรง ตรงสี่แยกตรงกับโรงเรียนบ้านนะ
โรงเรียนหินผุด บ้าน
บ้านหินผุดนะครับผม
หินผุดนะโรงเรียน แล้วก็ข้างในเนี่ยมีโรงเรียนพัฒนา เพราะตรงไปอีกเป็นสนามกอล์ฟ
อ่า ครับผม อ่า เรา เราเลี้ยวทางเข้าบ้านนายศรีครับ ตรงกับโรงเรียนบ้านหินผุดนะครับ อ่า เลี้ยว เลี้ยวซ้ายครับเลยนะครับผม โอเค เลี้ยวซ้ายเข้าไป
ประมาณ สี่ร้อยเมตรสาม
อ่า ครับผม เลี้ยวเข้ามาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับผม
เนี่ยสองข้างทางเนี่ยเริ่มแล้วครับว่า ที่ดินเราอยู่ใกล้เคียงกับอบตครับ
เข้า เข้าซอยนี้ไหม
ไม่ใช่เราอยู่เนี่ยติดกันเลยที่ดิน
อ่าครับผมโอเคโอเค ซอยเทศบาลพัฒ ซอยเทศบาลพัฒนาครับ เปะ ครับ เราก็มาถึงทางโค้งนะครับ มาถึงทางโค้งตรงนี้สัญญาณ สามร้อย เมตรนะครับ ก็จะมาถึง ตรงนี้นะครับ ตรง ซอยเทศบาลพัฒนานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางโค้งนะครับ ก็จะมีสวนยางด้วยนะครับ นี่มีสวนยางอยู่ประมาณ <coughs> หนึ่งไร่นะครับ ที่ดินของเราก็จะอยู่ ตรงนี้ครับ เลย เลยสวนยางมานิดนึงครับ ก็จะเป็น เป็นที่ดินของเรานะครับ ที่ดินที่บอกขายนะครับ สองไร่ ครับ ตรงนี้สองไร่นะครับ กับห้าสิบแปดตารางวา ตารางวานะครับ สองไร่ห้าสิบแปดตารางวาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราก็ถมถมแล้วนะครับ ถมดินลูกรังแล้วนะครับ เสมอถนนเลยนะครับผมเสมอถนนเลยนะครับ ด้านหน้าที่ดินก็จะมีร่อง ประมาณหนึ่งเมตรครับ อ่าครับผมหน้าหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างเก้า เก้าสิบเอ็ดเมตรนะครับผม หน้ากว้างเก้าสิบเอ็ดเมตร อ่าครับผมเนี่ยครับ ที่หน้าหน้ากว้างตรงนี้ครับที่ดินสองไร่กับห้าสิบแปดตารางวานะครับ หน้ากว้างติดถนนนะครับเก้าสิบเอ็ดเมตรนะครับผม เก้าสิบเอ็ดเมตรริม ริมขวามือนะครับริมขวามือลึกเข้าไปเก้า ลึกเข้าไปสี่สี่สิบสองสี่สองเมตรนะครับ อ่าเรามาดู เรามาดูฝั่งริมซ้ายมือครับ ริมซ้ายมือก็มาถึงต้นไม้ต้นนี้นะครับมีมีป้ายสีสวัสดิ์เงินติดล้อติดอยู่นะครับตรงนี้นะครับ ครับ ตรงริมฝาริมขวามือนะครับก็จะมีลำห้วยอยู่นะครับผม ริมขวามือก็จะมีลำห้วยนะครับความกว้างก็ประมาณสิบเมตรนะครับผม ก็ ถือว่าติดกับมังกรนะครับผม ติดกับเขาเรียกว่า ฮวงจุ้ยดีนะครับ ถ้าจะปลูกอะไร จะปลูกต้นไม้อะไรเราก็ สามารถใช้สายยางทำการลักน้ำขึ้นมานะครับมารดน้ำต้นไม้ได้นะครับ อ่าด้านนี้นะครับก็ ด้านขวามือนะครับเก้าสิบเอ็ด ด้านขวามือสี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ ลึกเข้าไปสี่สิบเจ็ดเมตรนะครับผม
เออใช่ใช่ที่
จนมาถึงหลักนะครับนี่จนมาถึงริมรั้วนะครับ จนมาถึง รั้วนะครับ ตรงนี้ก็มีหลักหมุดอยู่นะครับ นี่ก็มีหลักหมุดอยู่นะครับผม นี่ริมด้านหลังนะครับริมด้านหลัง ริมด้านหลังก็ ครับ อ่าครับผมด้านนี้ก็ ด้าน ด้านหลังที่ดินก็ เกือบเก้าสิบเมตรเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าด้านหน้านี่เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดเมตร ด้านหลังก็เกือบเก้าเกือบเก้าสิบเหมือนกันนะครับผม เนี่ยเรามีรั้ว เรามีรั้วชัดเจนนะครับ ด้านหน้าเป็นเป็นถนนเราไม่ต้องทำรั้วแล้วนะครับเราทำรั้วด้านหลังนะครับผม ทำรั้วด้านหลังดินก็เสมอนะครับดินก็เสมอครับ